สวัสดีครับ สวัสดีครับผม ผมตีทันเดอร์นะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Thunder Channel ของเรานะครับ แล้วตอนนี้เราอยู่ในช่วงของสองล้อรีวิว จัดมาอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้ครับ เจ้า Yamaha BOLT R นะครับวันนี้เป็น BOLT R ด้วยนะครับคันนี้มาในโฉมปี สองพันสิบสี่ ใครที่หาอยู่พี่ตีจัดมาให้แล้วนะสำหรับ BOLT R คันนี้ รับประกันว่าไม่ผิดหวังสภาพกริบแล้วที่สำคัญขอบอกข่าวล่วงหน้าพี่ตีซื้อไมค์คันแล้วเป็น BOLT R ปี สิบเก้า สีเทาแลมโบใครหาอยู่ติดตามเลยนะครับ ทางช่อง YouTube นี้เลยนะฮะเอามาดูคันนี้ก่อน รถคันนี้เป็นรถใช้มือเดียว นะครับ เป็นรถใช้มือเดียว เอ๊ะกุญแจอยู่ไหนวิน อ่าโอเค กุญแจให้มาครบสองดอกด้วยเอาดูกุญแจก่อนนี่แต่สำรองไม่เคยถูกใช้เลย คันนี้วิ่งมานะครับ หนึ่งหมื่นแปดพันแปดร้อยหกสิบแปด กิโลเมตรแท้ เรามีเลขไมล์จากบ้านลูกค้าให้ดูทุกคัน บินดูดิ หัวโช้คเดิมสวยนะครับ เหลี่ยมคมเดิมไม่มีรอยขันทั้งซ้ายและขวาให้ดูกันเลยนะครับ แผงคอบนเดิมสวยมากๆนะฮะนี่ประกับไฟฟ้าเดิมตัวหนังสือไม่มีเลือนรางนะครับ ปลอกแฮนด์เดิมแบบนี้ นะครับคลัตช์เดิมโอ้ยนี่คลัตช์นิ่มมากนี่กว่าฮาร์เลย์เยอะเลยอะนะไม่มีคดไม่มีงอปั๊มเบรกบนเดิมนะครับ ไม่คดไม่งอ ประกับคันเร่งเดิมนะครับตัวหนังสือไม่มีเลือนรางเลยนะครับ แม้แต่จุดเดียว สีถังเดิมโรงงานทั้งคันนะครับ เป็นสีเทาด้านนะครับ แบบนี้นี่มีสติ๊กเกอร์โบแบบนี้ฮะด้านข้างเบาะนั่งเดิมสวย stitching เดิมนะครับ ไม่มีปาดไม่มีขาดไม่มีรูถึงเบาะซ้อนด้วยเห็นไหมฮะ มาด้านหน้าครับ ด้านหน้าเนี่ยนะครับไฟเลี้ยวคู่หน้ายังคงเป็นไฟเลี้ยวเดิมนะครับ แต่ว่าข้างในเป็นแบบหลอดไส้นะครับ ไม่ใช่ แอล อี ดี นะนี่แล้วก็คันนี้ให้ชิวหน้าแต่งมาด้วยนะครับ เพิ่มความสวยงามแล้วก็ในเรื่องของช่วยเรื่องของการต้านลมด้วยนะครับโคมไฟหน้าเดิมสวยเป็นโคมตาเพชรนะครับ แต่ว่าเป็นหลอดไส้คันนี้มาพร้อมกับนี่ไฟสปอตไลท์คู่หน้าหนึ่งคู่นะฮะสว่างไสวเลยนะครับ บางคนหน้าเดิมสวยสีเดิมเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะครับ แล้วก็ดูยางหน้าหลังยางหน้าหลังเต็มนะครับ ล้อแม็กหน้าหลังนะครับ ขอบล้อไม่มีถลอกไม่มีดุ้งนะครับ นี่มาดูนี่ฮะกระบอกโช้คล่างด้านหน้าฝั่งขวาไม่มีรอยหินนะครับทับทิมครบครับผม คันนี้ได้แต่แต่งนะครับ หน้าเครื่องแห้งสวยดูหน้าเครื่องหน่อยวินหน้าเครื่อง นะครับสีไม่มีลอกล่อนไม่มีเก็บสีนะครับ ฝาวาล์วนะครับฝาวาล์วเดิมไม่มีกาวไม่มีคราบน้ำมันนะครับคีบเครื่องต่างๆสวยงามไม่มีแตกหัก แม้แต่จุดเดียวนะครับกรองอากาศเดิม คันนี้คอท่อสีคอท่อเดิมนะครับไม่มีพ่นนะฮะให้ให้เห็นเลยนะคันนี้มาพร้อมกับ crash bar ด้วย นะครับพักเท้านะครับพักเท้านี่เต็มเต็มเลยนะฮะ ที่สำคัญคันนี้ยังคงเป็นท่อเดิมอยู่พูดง่ายว่าเดิมทั้งคันเลยนะมาฟังเสียงท่อกันหน่อย อืม โอ้โห อัตราเร่งถือว่าดีมากติดมือเลยครับ บิดติดมือมากเลยนะ ถึงได้ว่าใครๆก็ชอบนะรุ่นนี้นะครับหากันแบบโอ้โหนะฮะ อุปกรณ์ต่างๆนะครับให้ดูนะครับยังเดิมๆสวยๆน็อตเดิมทุกตัวทุกจุดนะครับสวิงอาร์มนะครับไม่บุบไม่มีกระแทกด้านข้างโช้คหลังเดิมสวยจานเบรกด้านหลังขนาดใหญ่นะครับก็จะบอกว่าเป็นร่องเพียงเล็กน้อยนะครับ ขอบล้อด้านหลังนะครับไม่มีถลอกไม่มีดุ้งเลยนะครับยางด้านหลังจากดันลอบเป็นยางเดิมนะครับเต็มๆแบบนี้ บั้นท้ายเดิมครับคันนี้ ไฟท้ายครับคันนี้เป็นแบบ แอล อี ดี แล้วนะฮะนี่แล้วก็บังโคลนหลังเดิมนะครับท้ายเดิมไม่มีบิดเบี้ยวศูนย์ตรงแน่นอนครับคันนี้มาฝั่งซ้ายกันบ้าง คันนี้ครับขับเคลื่อนด้วยระบบสายพานนะครับชุดสายพานนะครับยางสายพานอยู่ในสภาพดีนะครับ ไม่มีแตกไม่มีฉีกขาดนะฮะ แล้วก็สวิงอาร์มฝั่งซ้ายนะครับสติ๊กเกอร์ warning ต่างๆทุกจุดอยู่ครบนะครับน็อตเดิมทุกตัว ครอบสเตอร์นะครับแคมเครื่องฝั่งซ้ายสวยครับไม่มีอะไรล้มล้มแปะนะฮะฝาวาล์วทับทั้งสองฝั่งนะครับสวยงามครับครีบเครื่องไม่มีแตกหักเลยแล้วคันนี้ต้องบอกว่าสวยกริบ สวยกริบเลยนะฮะแล้วหน้าเครื่องฝั่งซ้ายวินมาหน้าเครื่องฝั่งซ้ายใสๆแบบนี้นะครับนี่ โอ้โหใครหาอยู่รีบเลยนะคันนี้เนี่ยคาลิปเปอร์นี่ฝั่งซ้ายนะครับจานเบรกด้านหน้า เป็นแค่รอยนะครับต้องบอกงี้เลยนะฮะต้องบอกว่าจานเบรกด้านหน้าขยะขนาดเท่ากับด้านหลังเลยนะแม่ เป็นไงบ้างครับสำหรับเจ้า Yamaha Bolt R ปี สองพันสิบสี่ คันนี้ สภาพสวยเนียบรถใช้มือเดียวเลขไมล์แท้ครับรับประกันแน่นอนครับจัดไฟแนนซ์ก็ฟรีค่าจัดซื้อเงินสดก็ลดได้นะครับบริการขนส่งทั่วประเทศครับท่านใดที่สนใจนะครับสำหรับรถคันนี้รีบแอดไลน์รีบ inbox เข้ามาหาเลยครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ